ลูกค้าเขาก็จะเอาแบบสูงๆหน่อย แต่ถ้าเหมือนเป็นแบบแฟนซีที่ไทยนี่ปัตตานีก็เคยเอามาขายนะคะ มีช็อกโกแลตของปัตตานี
นี่เจ้าช็อกโกแลต ออเดอร์ขั้นต่ำเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการทำขั้นตอนเทมเปนะคะ นี่คือขั้นตอนเทมเปที่อันนี้กินได้แล้วถ้าลักษณะอย่างนี้นะ แต่ขั้นตอนของเขามีหลายขั้นตอนมาก ซึ่งเราจะอธิบายตรงนี้ไม่ได้ มันเยอะ ซึ่งทำมาจากถั่วเหลืองแล้วก็ผสมด้วยยีสต์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าสำเร็จแล้วก็จะใส่ในซองอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะมียี่ห้อของบาวาชิ ซึ่งจะมีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยหลายๆศูนย์การค้านะคะ เยอะมากเลย ขอรับรองว่าอร่อยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีวิธีการจัดทำเทมเปเนี่ยนะคะ เราจะทำได้หลายอย่างนะคะ ทั้งทอด ทั้งแกง ทั้งผัด ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งคนที่กำลังพูดนี่นะคะ กินมาหมดแล้วทุกอย่างทุกแบบ ขอบอกว่าบาวาชิอร่อยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอแล้ว